ยี่สิบคำถามที่แบบจะได้รู้จักตัวตนไอมากขึ้น มาเริ่มสถานะหัวใจตอนนี้ก็มี
แอบถามได้ไหมว่ากี่กลัดยังไงพี่ไอรู้ไหม
แบบแบบเงี้ย
เป็นคนที่ไหนยังไงคุณแม่
เชื่อเรื่องผีไหมและเคยเจอไหมคิดว่าเคย ไม่รับไหว้แล้วก็แบบยืนนิ่งๆอะไรเงี้ยแบบทรงแบบแปลกๆอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งเราก็แบบหันไปแล้วแบบอ้าว ทำไมมีมาแค่เนี้ยทำไมขึ้นรถกันแค่เนี้ยแล้วเขาบอกอะไร Hi sis Hi เพื่อนๆมาเจอ ApitsaDay อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ยี่สิบ fact about me นะคะ ก็คือเราจะมีให้ ยี่สิบ คำถามที่แบบจะได้รู้จักตัวตนไอมากขึ้น มาเริ่ม แนะนำนะคะ ชื่อนามสกุล มีชื่อเก่าไหม เคยเปลี่ยนชื่อไหม แนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ ไม่มีชื่อเก่าใดๆทั้งสิ้นคือชื่อนี้คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ตั้งแต่แรกคือแม่เปิดสมุดแล้วก็แบบ จิ้มแล้วแปลความหมายคือลูกผู้เป็นที่รักยิ่ง แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหม โตขึ้นแล้วก็แบบเข้าเว็บดูดวงเฮ้ยชื่อกับนามสกุลมันบวกกันแล้วมันดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็เลยแบบเออดีเกิดจังหวัดกรุงเทพเนี่ยแหละนะคะแล้วก็เป็นคนราศี
คือราศี
ราศีมีนอภิษฎานะคะเรียนอนุบาลวัชราภาโรงเรียนอนุบาลที่บ้านฉันเองแล้วที่ฉันจำได้ว่าแบบถ้าโดนปลุกแล้วครั้งหนึ่งถ้าไม่ตื่นอ่ะเขาก็จะไม่ปลุกแล้วฉันก็แบบหลับอยู่แล้วก็ได้ยินเพื่อนแบบประเทศไทยรวมนึงแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบแล้วก็วิ่ง ร้องไห้จะวิ่งไปโรงเรียนแล้วคุณย่าก็บอกว่าไม่ต้องรีบไม่เป็นไรเพราะว่าโรงเรียนอยู่หน้าบ้านก็จะเรียนอนุบาลที่บ้านนะคะประถมเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยามัธยมอยู่สตรีนนท์ค่ะแล้วพอเสร็จแล้วก็ไปอยู่มหาวิทยาลัยไปอยู่ม.รังสิตเรียนคณะศิลปกรรมสาขาแฟชั่นดีไซน์อยู่ดีก็มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกค่าเทอมแม่งแพงว่ะ <laughs> อยู่ดีก็รู้สึกค่าเทอมแพงแล้วก็แบบตั้งใจเรียนไปอย่างนั้นอะอยู่ดีก็ได้สามกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกอุ๊ยตกใจเพราะว่าตอนเรียนแบบมัธยมนี่คือแบบอ๋อได้สองกว่าเออแต่พออยู่มหาลัยก็แบบตั้งใจเรียนมากขึ้นอะไรเงี้ยสนุกสนุก enjoy มากขึ้น ตอนมัธยมค่ะจะกลับบ้านอะไรเงี้ยช่วงเวลานั้นน่ะฉันไปเดินเซนล่าค่ะก็มีแมวมองค่ะ อาร์ เอส ค่ะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยได้แบบเข้าวงการตอนแรกก็เริ่มแบบว่าถ่ายรายการตอนแรก เอ็ม วี มั้งมีได้ถ่ายแบบรายการจาก ยู บี ซี อะไรเงี้ยตอนนั้นเขาต้องการแบบ เด็กก็เน็ตไอดอลมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบใส่ชุดนักเรียนอะเขาไม่ได้ต้องการแบบดาราอะไรเงี้ยต้องการแบบเด็กใส่ชุดนักเรียนแล้วก็แบบไปตามโรงเรียนเพื่อไปถามแบบสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ไออยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะคือตอนนั้นรู้สึกตัวเองเป็นกะเหรี่ยงมากเลยอะเพราะว่าพูดไม่ชัดแล้วก็แบบต้องพูดเป็นคำๆแล้วก็ edit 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 อะแล้วก็แบบวันนั้นผมเพิ่งคุยกับโปรดิวเซอร์ว่าขอบคุณมากเลยนะเพราะเราก็ไม่ใช่คนแบบมีความมั่นใจว่าแบบอยากเป็นดาราอะไรเงี้ยเพราะตอนเด็กๆก็จะแบบเหมือนเป็นน้องเล็กที่บ้านแล้วก็แบบนั่งอองๆอยู่ที่บ้านนี่เข้าใจว่าแบบเป็นเด็กแบบไม่ได้มีความมั่นใจอะไรขนาดนั้นอะนิยามคำว่าพี่ไอสามคำ เข้าใจยากเรายอมรับเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคนเข้าใจยากเหมือนกันนะ สมมติถ้าอยู่กับเพื่อนเยอะๆเพื่อนแบบถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันแล้วก็แบบลุกไปถ่ายอ่ะคือถ้าไม่อยากถ่ายก็คือแบบไม่ลุกไม่ลุกจริงๆนะคือแบบเพื่อนบอก อย่าเล่นตัวไม่ได้เล่นตัว ไม่มีอะไรมากอ่ะ จะนิ่ง
จำได้ไหมพี่ไอว่าแบบประมาณอายุเท่าไหร่สมัยเรียน
ๆมหาลัยเข้ามหาลัยฉันก็มีผู้ชายมาจีบอะไรอย่างงี้สถานะหัวใจตอนนี้ก็มี ขยับสถานะจะบอกว่าเออเป็นแฟนกันดูใจกันตอนนี้ก็แบบจับจองกันอะไรอย่างงี้เออ จริงๆเขาขอตั้งแต่แบบตุลาปีที่แล้วขอทางไหนรู้ปะขอทางไลน์จริงเราเราส่งรูปมาทางไลน์แล้วเราก็แบบเธอขอฉันทางไลน์เหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ FaceTime คุยกันเพราะเราก็บอกนี่มัน new normal ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบหามาให้แล้วเขาก็แบบคงเก็บไว้ไม่ได้เก็บไว้ไม่อยู่เขาก็เลยแบบส่งมาว่าแบบฉันฉันมีอันนี้มาให้เธออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบต้องมาตีความหมายว่านี่คือขอแต่งงานเหรอหรือซื้อให้หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็มาเป็นรูปแล้วก็คุยคุยกันจากตุลาแล้วก็มาถึงตอนเนี้ยก็มาเป็นรูปเป็นร่าง
เขาใส่ให้พี่ไอเองว่าหรือแบบเออพี่ไอเอาไปใส่เองเลย
เฮ้ยเอาไปใส่เองอะไรก็เกินไปนะ เขาก็พูดประมาณว่าเขาไม่ได้จะให้ง่ายๆหรอกนะมันก็ต้องมี moment แล้วก็แบบเธอเนี่ยนะจะมี moment คือเอาจริงๆอีนี่ก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบมี moment อะห้ามมาขออะไรที่มันมีคนเยอะอะไรหรืออะไรอย่างงี้นั้นอะไรเงี้ยเราไม่ชอบใช่ปะก็เหมือนไปพูดพูดดักๆไว้แล้วพอถึงเวลาจริงอะ ก็ขอแบบในห้องเลยในห้องนอนแบบก็เดินมาแล้วก็ใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วพอใส่เสร็จเราบอกเดี๋ยว ไม่มี moment อะไรหน่อยเหรออ้าวไปรษณีย์อยู่ดีก็เขาบอกเธอจะเอายังไง เออเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันให้ใหม่ก็ได้แล้วก็บอกเออเออเออเอาคืนไปแล้วก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ใหม่เดี๋ยวจัด moment ให้ด้วยแล้วสักพักนึงแบบไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอามาเนี่ยแหละเอามาเนี่ยแหละใส่แล้วตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคือมันเป็นเรื่องที่แบบมันก็ไม่ได้
เป็นคนเข้าใจยาก
เออเข้าใจยังหรอว่าเป็นคนเข้าใจยากเออเนี่ยแหละค่ะไออภิษฎา
แอบถามได้ไหมว่ากี่กลัดยังไงพี่ไอรู้ไหม
เอาเป็นว่าเขาก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้ละกันอะไรเงี้ยแบบตอนที่เห็นเราก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องให้เราดีขนาดนี้ก็ได้เลยอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่แบบเขาก็พูดว่าแบบเขาก็หาดีให้ได้ที่สุดเท่านี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกขอบคุณแบบมันไม่ได้อยู่ที่ไซส์ไม่ได้อยู่ที่น้ำมันไม่ได้อยู่ที่อะไรแต่เราเห็นความตั้งใจว่าแบบเขาใส่ใจแล้วเขาให้ความสำคัญอะ
โชว์สักหนึ่ง บอกใกล้ๆกล้องสักหนึ่งให้กระแทกตามมาเลย
แบบแบบเดียว
เราเจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไงมันก็มาจากแบบว่าเพื่อนจ้าคืออะไรเงี้ยคุณก้องก้องไฮฟ์นะคะคือดิฉันก็ไปทำผมแล้ววันนั้นพอทำเสร็จฉันก็แบบโพสถ่ายรูปไงถ่ายรูปกับกระจกแล้วก็แบบเหมือนโพสเซ็กซี่นิดนึง sexy pose นางก็เลยแบบว่าแอบถ่าย story ฉันแล้วก็จะแบบอยากจะประจานว่าแบบลูกค้า วี ไอ พี ที่ทำตัวแบบว่าเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วประมาณนั้นแหละแล้วพอเสร็จแล้วคุณผู้ชายก็เห็นจาก ไอ จี คุณก้องนางก็ส่งมาว่าว้าวอะไรเงี้ยแบบชิโกจีสอะไรอย่างเงี้ยเออก้องก็เลยแนะนำให้รู้จักเราก็บอกว่าแบบอีก้องไม่ใช่ไหมไม่ใช่แนวไม่เอาด้วยความเพื่อนอะเนาะเพื่อนก็แบบไปเจอก่อนเพื่อนก็ยัดเยียดให้ไปเจอนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ แต่ตอนนั้นก็บอกไม่ใช่แนวคือเราเป็นคนที่แบบจริงๆไม่ค่อยเปิดโอกาสอะเข้าใจปะถ้าเรารู้ว่าแบบ ไม่ชอบก็แบบไม่น่าจะได้อะแต่จริงๆคนเรามันต้องเปิดโอกาสว่ะเออวันนี้นะความคิดทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้วมันก็จะรู้สึกว่า คนเราไม่มีวันรู้อะว่าแบบอะไรที่เราบอกเราไม่ชอบอะมันวันนึงมันอาจจะใช่ก็ได้
เขาเป็นคนที่ไหนยังไงสิแม่
เขาเป็นคนฝรั่งเศสเออ
บ้องชูเหรอ
บองชู วันว่างไอชอบทำอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเป็นคนที่แบบ hyper มากวันว่างของไอนี่คือไอจะ list ตั้งแต่แบบแปดโมงเก้าโมงสิบโมงแบบเหมือนแบบเป็นตารางเลยอะว่าแบบไม่ไม่ปล่อยให้เวลาว่างแม้แต่แบบชั่วโมงอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราต้องมีเวลาหายใจบ้างคือเมื่อก่อนนะเราเป็นคนทำอะไรเร็วเกินไปเราเป็นคนแบบทุกอย่างจะต้องเป๊ะเกินไปแต่พอมีโควิดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยืดหยุ่นเออเรารู้สึกว่าเราเป็นคนยืดหยุ่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาให้เวลาตัวเองนิ่งแบบชั่วโมงสองชั่วโมง ในการที่ไม่ต้องรีบทำอะไรให้มันช้าลงอะไรอย่างเงี้ย ชอบกินอาหารอะไรบ้างและอะไรที่ไม่กินเลยชอบกินอาหารเผ็ดยำส้มตำสามารถแบบกินได้ทุกวันก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยกินได้ทุกวัน ถ้าให้ลองก็จะไม่กินนะก้อยที่มีเลือดอ่ะเฮ้ยมันเลือดไปอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
แล้วหอยแครงเลือดเลือดที่ไอกิน
กิน <laughs> โอ๊ยอันนี้ของโปรดเออหอยแครงต้องเลือดนะถ้าไม่เลือดแล้วมันจะแข็งไปแล้วตอนที่เขาแบบส่งคลิปกันอะว่าแบบแกไม่มีพยาธิคือไม่ดูนะแล้วบอกไม่กูยืนหยัดกูจะกินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะศัลยกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอางี้เรื่องจมูกเนี่ยนะทุกคนก็จะบอกว่าแกมันเบี้ยวคือเราจะบอกเลยนะว่ามันเบี้ยวตั้งแต่เกิดทำครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่วะยี่สิบกว่ามั้งเป็นเพราะอยู่กับแก๊งแบบกระเทยมากแล้วก็แบบว่าเนี่ยจมูกเบี้ยวนะพี่แกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอเสร็จแล้วพอไปหาหมอหมอก็พูดตั้งแต่แรกเลยว่ามันเป็นโครงสร้างที่เบี้ยวต้องทางหน้าทางตัวตั้งแต่เกิดเนี่ยแสดงว่าตอนคุณแม่ท้องคุณแม่อาจจะกินยาตัวนี้นะมันทำให้แบบเบี้ยวนี่เราเป็นคนพิการ อ้าวจริงเหรอนี่เป็นคนพิการเหรอเนี่ยเขาบอกถือว่าเป็นแบบเบาก็คือหูก็ไม่เท่ากันถ้าเล่าเรื่องเนี้ยทุกคนจะบอกมึงไม่มีใครเท่ากันหรอกทุกคนก็แบบทั้งตัวไม่มีใครเท่ากันแต่ของเราอ่ะมันจะแอบแบบชัดนิดนึงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการแบบเออการแก้ถ้าคนถามว่าเนี่ย จมูกยังเบี้ยวอยู่เลยมันไม่ได้เอาแล้วอย่างเงี้ยแหละอยู่อย่างเงี้ยแหละมันทำอะไรไม่ได้ละประมาณนั้น ฉันว่าตอนแบบฉันมัธยมแล้วฉันเรียกร้องความสนใจโดยการที่แบบฉันบอกให้ฉันหายใจไม่ออกแล้วฉันไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือ หลังจากนั้นก็รู้สึกทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าแบบเด็กอะเนาะมันก็ต้องมีการเรียกร้องความสนใจแต่หลังจากนั้นนะก็ทำให้รู้เลยว่าไม่เอาละไม่ทำละ <laughs> รู้สึกอายอายจนถึงทุกวันนี้เวลาที่แบบทำไปได้ไงวะเรียกร้องความสนใจก็จะเป็นอะไรที่อาย
พี่ไอเชื่อแบบเชื่อเชื่อเรื่องผีไหม
คิดว่าเคยนะด้วยความที่ตอนนั้นอะมัธยมใช่ไหมแล้วเราต้องไปรับใครเหมือนนัดเจอกันที่วัดแล้วมันมีช่องว่างคือประตูเมนอะเพื่อนก็ไม่รู้เพื่อนก็ไปจอดตรงประตูเมนแล้วสักพักหนึ่งอารุ่นพี่มาที่แบบจะไปช่วยงานกีฬาสีเราก็แบบก้มหน้าแล้วแบบจะสวัสดีเขาอะทุกคนก็หวัดดีกลับเราใช่ไหมเราไม่ลงจากรถเราก็นั่งอยู่ในรถเราก็หวัดดีค่ะอะไรเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งเราก็จำได้ว่าอีคนนี้เนี่ยไม่รับไหว้แล้วก็แบบยืนนิ่งๆอะไรเงี้ยแบบทรงแบบแปลกๆอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งเราก็แบบหันไปแล้วแบบอ้าว ทำไมมีมาแค่เนี้ยทำไมขึ้นรถกันแค่เนี้ยแล้วเขาบอกอะไร จำได้มันมีคนหนึ่งเนี่ยผมยาวเท่านี้เราใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วกางเกงยีนขาดๆอะไรเงี้ย
ผู้หญิง
ผู้ชายแล้วสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าแบบ วันก่อนเพิ่งมีแบบจิโกแถวนั้นแบบว่าโดนปาดคอเรื่องยาอะไรเงี้ยใช่ปะเราก็บอกว่าอยากดูรูปปะมีอยู่ที่เมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่เอาไม่กล้าแต่ก็ไม่ confirm อะนะว่าแบบใช่หรือไม่ใช่แต่ก็คือพอเราพูดลักษณะทุกคนก็จะแบบ จริงมะเนี่ยคือคนในรูปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยพูดกันว่า ห้ามไปจอดรถตรงบันไดเมน ก็เลยไม่แน่ใจไม่ไม่สามารถบอกว่าแบบอุ๊ยฉันเคยเจอผีแต่ก็แบบรู้สึกว่ามันอาจจะใช่อะอะไรเงี้ย
มีนิสัยพี่ไออะไรที่แบบอยากแก้แต่แก้ไม่ได้
ความรกมั้ง <laughs> ยังแก้ไม่ได้เลยอ่ะคือตอนนี้กำลังสร้างบ้านให้พ่อแม่ใช่ไหมบ้านใหม่อ่ะห้องแต่งตัวใหญ่กว่าห้องนอนอีกอ่ะคือแบบเอาซิยายถ้ามันรกอีกได้ให้มันรู้ไปคือทุกวันนี้โทษเพราะว่าห้องมันเล็กห้องแต่งตัวมันเล็กมันเลยล้นรอดูถ้าบ้านหลังใหม่ยังรกอยู่อีกเนี่ยจะตบตัวเองเลย
เดี๋ยวพี่ไอจะมี vlog พาดูบ้านใหม่ไหม
มีสิ คือเราอ่ะเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์แบบเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเออกับบ้านหลังนี้ทุกจุดทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเดี๋ยวจะพาดูจะบอกว่ามันแบบเข้าใจเลยนะคนสร้างบ้านเองทุกคนจะบอกซื้อบ้านสำเร็จเถอะแต่เราก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแต่เราก็อยากได้บ้านที่เราอยากได้เพราะฉะนั้นแบบความปวดหัวความจุกจิกอะไรเงี้ย เราเราเราจะบอกให้ดูว่ามันจะแบบมีเรื่องอะไรบ้างที่มันต้องจุกจิกปวดหัวในการสร้างบ้านเองอะไรเงี้ยค่ะ
ชีวิตนี้พี่ไอกลัวอะไรบ้าง
สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือแบบ กลัวผีอะกลัวความมืดกลัวแบบการนอนคนเดียวแต่แปลกนะชอบนอนคนเดียวแต่ถ้าไปที่ที่มันแปลกๆอะจะต้องนอนไม่หลับคืนแรกอะไม่เข้าใจมันเหมือนต้องแบบเทสก่อนว่าแบบมันมีอะไรไหมจนมีวันนึงแบบเราไปปฏิบัติธรรมอะแล้วเราต้องนอนวัดอะเก้าวันเก้าวัน คือเริ่มต้นอะเราก็ไปแบบสามสามสามก่อนก็ชวนเพื่อนไปพวกพวกสามวันอะเพื่อนยังไปด้วยได้ใช่ปะแต่ตอนนั้นรู้เลยว่าจริงๆอะถ้าอยู่คนเดียวได้จะดีมากเลยแต่สิ่งเดียวที่ไม่กล้าทำคนเดียวเพราะแค่เรื่องแบบกลัวผีอะเรารู้เลยว่าสิ่งทั้งหมดมันเกิดจากการจินตนาการของเรา เสียงไม้ก็แบบเฮ้ยยังไงดีอะไรนู่นนี่อะไรอย่างทุกอย่างมันคือจินตนาการของเราแล้วพอแบบเราปฏิบัติธรรมเราเริ่มรู้สึกอยู่กับปัจจุบันอะมีวันหนึ่งอยู่ดีก็แบบกลัวๆแล้วก็แบบลืมตาเลยแล้วก็แบบก็ไม่มี แต่ในใจอะถามตัวเองว่าไอ้ลืมตาทำไมถ้ามีขึ้นมานะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจป่ะแต่แบบตามันลืมไปแล้วอะแต่ตอนนี้ก็จะรู้สึกแบบมีสติมากขึ้นเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะลองนอนคนเดียวดูแต่ก็มีเพื่อนนอนอยู่ห้องแบบข้างๆอะไรเงี้ยให้มันรู้สึกอุ่นใจแต่เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะการนอนคนเดียวคือเป็นอะไรที่แบบกลัวมาก
มีไอเหตุการณ์แบบเคยมีเหตุการณ์เสี่ยงตายไหมแบบในชีวิตนี้แบบ
โอ้ ตอนนั้นอะไปงานเห็นนายเพื่อนแล้วก็แบบปาร์ตี้สละโสดกันแล้วก็แบบไปบนเรือแล้วก็เล่นโดนัทแล้วอยู่ดีอะมันฟลิปอะแล้วมันแรงมากอะ หัวกระแทกน้ำอะ แล้วอยู่ดีแบบเราลืมตาขึ้นมาแล้วแบบ นี่เราอยู่ที่ไหนอะ เพื่อนหัวเราะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบเราสักพักหนึ่งอะแล้วเพื่อนแบบที่เป็นแบบ เจ้าสาวก็ใส่เสื้อแล้วก็สกรีนว่า bride ใช่ปะแล้วก็แบบ แกแกจะแต่งงานเหรอหลังจากนั้นเพื่อนทั้งเรือหน้าเสียเพราะว่าแบบจำอะไรไม่ได้เลยเพื่อนก็เริ่มเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ย ไม่ไม่ไม่โกหกไม่ไม่ได้เล่นๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเป็นครั้งแรกที่บอกเองว่า อย่า panic อย่า panic แต่มือสั่นเพราะว่าแบบมันจะอยู่อย่างนี้กับกับเราอีกนานไหมคือเราจะความทรงจำกลับมาไหมแต่โชคดีที่เพื่อนทุกคนบนเรือเรารู้จักมาสิบกว่าปีเราก็เลยแบบรู้จักชื่อแต่ลองคิดดูดิว่าเหมือนแบบเพื่อนอะโดนขอแต่งงานไปแล้วสองปีอะแปลว่าความทรงจำของเราอะหายไปเกินปีเพราะว่าเราจำไม่ได้ว่า เพื่อนโดนขอแต่งงานไปแล้ว แต่ตอนนั้นนะมันไม่ขำเลยนะมันแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้เกิดขึ้นได้จริง ก็ไอเป็นคนดุคือเข้าใจมาตอนเด็กๆอะไม่ได้ดุเลยแต่แบบเล่นละครมันมันต้องเล่นบทร้ายคนก็เลยคิดว่าอีเนี่ยร้ายด้วยหน้าด้วยอะไรทุกอย่างใช่ไหมมันก็แบบคนดูเขาเชื่อไปแล้วว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังเราก็รู้สึกว่า เออก็ดีเหมือนกันก็เป็นเกราะป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งอะในการที่เราไม่เคยมีผู้ชายแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามาจีบเพราะทุกคนกลัว แต่สิ่งหนึ่งเลยที่คนจะแบบถ้าสมมติเขารู้จักมากๆเขาจะอ้าวมันก็ไม่ได้ร้ายเหมือนในละครนี่อะไรเงี้ยเราบอกมึงจะบ้าเหรอใครจะร้ายเหมือนในละครเหนื่อยตายเลยเราเราไม่ได้แบบขนาดนั้น ตอนนี้มีธุรกิจก็คือ Celeb Closet นะคะร้านเช่าชุดคือเปิดมาแบบตั้งแต่เริ่มแรกอยู่เมเจอร์รัชโยธินคือธุรกิจนี้คือแบบทำแรกๆอ่ะแต่มันเริ่มต้นจากการที่แบบเฮ้ยเสื้อผ้าเต็มตู้แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เราเพื่อนดาราคือสมัยก่อนทุกคนออกงานต้องสั่งตัดใช่ไหมก็จะมีแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยเราก็เลยแบบอ่ะงั้นฉันเปิดร้านเลยเช่าชุดซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่อยู่ที่ทองหล่อยี่สิบสามอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าคนเราอ่ะออกงานอ่ะ เดี๋ยวนี้ซื้อชุดราตรีซื้อนะ ไม่ต่ำกว่าสองสามหมื่นอะแล้วก็ใส่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยสู้มาเช่าหลักพันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังมีอยู่นะคะ Celeb Concept ไปดูได้ค่ะขายของ
พี่ไอซ์มีไลฟ์ไหมแบบไลฟ์ทุกวันไหนไหม
ไม่มีทุกวันไหนมีทุกวันที่อภิษอยากทำ <laughs> แต่มันตลกมากเลยอ่ะคือทำให้เรารู้สึกแบบแก่เหรอทำไมอ่ะฉันไม่เคยไลฟ์แล้วก็แบบทำไม่เป็นเขาบอกปักหมุดด้วยค่ะอ่านคอมเมนต์แล้วแบบ พูดอะไรกันวะอะไรเข้าใจว่าแบบทำยังไงอะทำไม่เป็นไม่ได้แอ๊บแต่แบบทำไม่เป็นจริงแล้วเพื่อนบอกว่ามึงไม่ดูใครไลฟ์ขายของอะไรกันเลยเหรอเราบอกไม่เคยดูเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนแบบถ้าช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งออนไลน์แบบ กดๆอ่ะก็ไม่ค่อยได้ดูคนไลฟ์กันเท่าไหร่แล้วก็แบบไม่รู้ว่าเขาจะต้องพูดอะไรแล้วก็แบบ cap เออมีคนบอกว่าให้พูดว่า cap ค่ะ cap ค่ะ cap อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าทำไมต้องให้พูดว่า cap ก็แบบเรียนรู้กันไปตลกดี มีคนสอนบอกว่าปักหมุดไว้สิครับทำไม่เป็นทำไม่เป็นจริงๆขอโทษเถอะปักหมุดคืออะไรวะ เราจะมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือลำไยชื่อลำไยวะอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเป็นแบบแก๊งเพื่อนแบบชะนีที่แบบเป็นตัวของตัวเองกันสุดๆคือกลุ่มคนนิสัยเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีชื่อผอดอผอดอก็จะเป็นรุ่นพี่หน่อยก็จะมีกันชวนกันแบบทำบุญบ้างอะไรบ้างแล้วก็แก๊งถ้าสมมติเพื่อนแบบวงการอะไรเงี้ยใช่ไหมก็จะมี แก๊งที่เราแบบเออมีห้าคนนัดกินแชร์คือทุกคนอ่ะเขาว่ากินแชร์เขาทำกันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบยังทำกันไม่เป็นคือพอจะอธิบายว่ามันต้องเปียโอ้ไม่ต้องไม่ต้องเอาเป็นว่ามากินข้าวกันถ้าใครไม่มาถือว่าฟาวเหมือนเอาเงินมาลงกันแล้วก็แบบว่าใครไม่มาก็ถือว่ามื้อนั้นเธอไม่มาเองอะไรเงี้ยก็จะมีเอมมี่มรกตมีก้องก้องหายมีชมพู่อารยามีไอซ์ อภิษฎาแล้วก็มีแพรวทันกาเป็นห้าป้า <laughs> อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็จะแบบว่านัดกันคือตอนนี้เงินกองกลางมีเยอะมากคือการนัดกันมันยากมากอ่ะคือให้มันว่างกันแค่ห้าคนนี่คือเพื่อนแค่ห้าคนนะนี่แหละค่ะมันการนัดกันที่แบบว่าเงินกองกลางทุกวันนี้เรายังบอกว่าใครเอาเงินไปหมุนก็คือก็คือสบายอะไรเงี้ยคือแบบเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กันเลยในการกินข้าวอะไรเงี้ยบั้นปลายชีวิตอะอย่างน้อยเดือนหนึ่งเนี่ยไปเล่นสกีแล้วก็เดือนหนึ่งอยู่กับทะเลอ้าชีวิตฉันดีเกินไปไหมอะไรเงี้ยอยากอยากมีบั้นปลายชีวิตที่แบบ ได้ใช้ชีวิตแบบนั้น เป็นไง fact about me คือ fact สุดๆไม่มี fake อะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบเล่าให้ฟังหมดเลยว่าแบบอะไรที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะก็หวังว่าจะรู้จักกันมากขึ้นแล้วถ้าอยากให้ไอซ์ทำอะไรหรือแบบว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะถามไอซ์ถามกันมาได้เลยจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบาย